จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะทางเราขอแนะนำการคำนวณเทียบชนหลักสิบล่าง2สูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ทางเราจะทำการคำนวณนะคะ2สูตรหลักสิบล่างตัวเลขชนของเรานะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับวันนี้ก็ ทางเราขอแนะนำการคำนวณสูตรหลักสิบล่างชน2สูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกัน สำหรับสูตรคำนวณที่1นะคะเอาหลักร้อยบนบวกหลักสิบล่าง2ครั้งบวกหลักหน่วยล่างนะคะบวก3บวก1บวก1นะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะ วันเสาร์แล้วก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะสำหรับหวยรัฐบาลที่ออก นะคะในงวดวันที่1กันยายนนะคะเรามารับการคำนวณสูตรด้วยกันต่อนะคะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะคะการเทียบชนหลักสิบล่างของเรานะคะการคำนวณ ไม่ทราบว่าตัวเลขชนของเรานะคะเข้าตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชม หลักร้อยนะคะเลข5 5บวก2ได้7 7บวก2ได้9 9บวก4 13 13บวก3 16 16ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก1นะคะได้7 7บวก1นะคะได้8สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก6 4การคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข6เลข7และเลข8ผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัว6 4เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข6นะคะ เลข6ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวออก6 4จ้ะเรารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักร้อยนะคะเลข9 9บวก6 9บวก6 12ขออภัยนะคะท่านผู้ชม หลักร้อยบนเลข9 9บวก6 15 15บวก6 21 21บวก4 25 25บวก3 28 28ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก1ได้9 9บวก1นะคะได้10ได้เลข0สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก83สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข8เลข9และเลข0ผลออก83เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรในงวดนี้หลักสิบล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะ เลข8ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวออก83 จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักร้อยบนเลข2 2บวก8ได้10 10บวก8นะคะ10บวก8 18 18บวก3 21 21บวก3 24 24ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก1ได้5 5บวก1นะคะได้6สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก53สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลัก10ล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข4เลข5และเลข6ผลออก53เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรหลัก10ล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะ เลข5ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวออก53เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักร้อยบนเลข2 2บวก5ได้10 10บวก5โอ้โหวันนี้บวกตัวเลขผิดตลอดเลยนะคะท่านผู้ชมขออภัยนะคะขอประทานโทษด้วยนะคะหลักร้อยบนเลข2 2บวก5ได้7 7บวก5 12 12บวก3 15 15บวก3นะคะ18 18ได้เลขเด็ด8นะคะ8บวก1ได้9 9บวก1นะคะได้10ได้เลข0นะคะ สำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก92การคำนวณเลขเด่นหลัก10ล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข8เลข9และเลข0ผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัว92เพราะฉะนั้นการคำนวณสูตรหลัก10ล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะ เลข9ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวออก92จ้ะเรามารับชมกันต่อสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยบนนะคะเลข3 3บวก9 12 12บวก9 21 21บวก2 23 23บวก3 26 26ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก1ได้7 7บวก1นะคะได้8สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก88การคำนวณเลขเด่นหลัก10ล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข6เลข7และเลข8ผลออก88เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณหลัก10ล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะ เลข8ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออก8เบิ้ลนะคะ สำหรับตำแหน่งของหลัก10ล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะคืองวดวันที่16สิงหาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม แนวทางในการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่1กันยายนพ.ศ. 63นะคะ สำหรับสูตรคำนวณนี้หลัก10ล่างสูตรที่1นะคะทางเราขอทำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักร้อยนะคะเลข8 8บวก8 16 16บวก8 24 24บวก8 32 32บวก3 35 35ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก1นะคะได้6 6บวก1นะคะได้7สำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรหลักสิบล่างในงวดวันที่1กันยายนนี้สูตรที่1ของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วเลข5เลข6และเลข7นะคะเลข5เลข6และเลข7นะคะสำหรับตำแหน่งหลักสิบล่างสูตรที่1ของเรานะคะท่านผู้ชมตอนนี้เรามารับชมกันต่อสำหรับการคำนวณหลักสิบล่างในสูตรคำนวณที่2ของเรานะคะ สำหรับสูตรคำนวณที่2ของ จะขออภัยนะคะสำหรับสูตรคำนวณที่2หลักสิบล่างของเรานะคะขอแนะนำท่านผู้ชมเอาหลักหมื่นนะคะบวกหลักร้อยบวกหลักสิบครั้งที่2บวกหลักหน่วยครั้งที่2บวกหลักสิบครั้งที่4 3ครั้งนะคะบวก7บวก1นะคะท่านผู้ชม เรามารับการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับสูตรคำนวณที่2ของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ การคำนวณนะคะ หลักหมื่นเลข1 1บวก9ได้10 10บวก8 18 18บวก2 20 20บวก6 26 26บวก6 32 32บวก6 38 38ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก7นะคะได้15ได้เลข5 5บวก1นะคะได้6สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก83การคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข8เลข5และเลข6ผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัว83เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณนี้หลักสิบล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะ เลข8ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวออก83จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักหมื่นเลข4 4บวก2ได้6 6บวก9 15 15บวก5 20 20บวก9 29 29บวก9 38 38บวก9 47 47ได้เลขเด่น7นะคะ7บวก7นะคะได้14ได้เลข4 4บวก1นะคะได้5สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก53สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข7เลข4และเลข5ผลออก53เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะ เลข5ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวออก53จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักหมื่นเลข7 7บวก2ได้9 9บวก3 12 12บวก3 15 15บวก9 24 24บวก9 33 33บวก9 42 42ได้เลขเด่น2นะคะ2บวก7นะคะได้9 9บวก1ได้10ได้เลข0สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก92การคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข2เลข9และเลข0ผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัว92เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะ เลข9ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวออก92 จ้ะเรามารับชมกันต่อสำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะ หลักหมื่นเลข6 6บวก3ได้9 9บวก7 16 16บวก5 21 21บวก0 2ครั้งก็21นะคะได้เลขเด่น1นะคะ1บวก7ได้8 8บวก1นะคะได้9สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก88การคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข1เลข8และเลข9ผลออก88เพราะฉะนั้นสำหรับตำแหน่งหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะ เลข8ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวออก8เบิ้ลนะคะ สำหรับตัวเลข8นี้นะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างคืองวดวันที่16สิงหาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมรางวัลเลขท้าย2ตัวออก8เบิ้ลนะคะ แล้วก็สำหรับแนวทางในการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่1กันยายนพ.ศ. 63นะคะสำหรับสูตรคำนวณนี้ก็เป็นสูตรคำนวณที่2นะคะสำหรับการคำนวณในวันนี้นะคะ เรามาคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชม หลักหมื่นนะคะเลข4 4บวก8 12 12บวก1 13 13บวก4 17 17บวก3 20 20บวก3 23 23บวก3 26 26ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก7นะคะได้13ได้เลข3 3บวก1นะคะได้4สำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรหลักสิบล่างในงวดในสูตรคำนวณที่2ของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข6เลข3และเลข4นะคะ สำหรับสูตรคำนวณที่2หลักสิบล่างทางเราคำนวณได้เลขเด่นเลข6เลข3และเลข4นะคะท่านผู้ชมแนวทางในงวดวันที่1กันยายนพ.ศ. 63นะคะ แล้วก็สำหรับ2สูตรในวันนี้นะคะหลักสิบล่างของเรานะคะ ก็คำนวณได้ตัวเลขชนของเราเข้าตัวเลขเด่น6นะคะท่านผู้ชมเลข6นะคะตัวเลขชนสำหรับ2สูตรการคำนวณหลักสิบล่างในวันนี้นะคะ สูตรคำนวณที่1ทางเราคำนวณได้เลข5เลข6และเลข7และสำหรับสูตรคำนวณที่2ทางเราคำนวณได้เลข6เลข3และเลข4นะคะ ตัวเลขชนของเราทั้ง2สูตรนี้ก็เข้าตัวเลขเด่น6นะคะท่านผู้ชมยังไงก็เรามารอลุ้นด้วยกันนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยังไงก็สำหรับการคำนวณสูตรของเรานะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะขอให้เฮงๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ